ด้วยครับกับขุนศึกเล็กครับโอ้โหวันนี้นี่นะฮะการชกของเรานี่เจอกับคู่ปรับเก่าอย่างโกโก้
สวัสดีครับ ครับ ครับ
ภาคสองนี่เป็นไงบ้าง
ก็ไฟต์นี้ก็รัดกุมมากกว่าเดิมครับ ก็ไม่ออกมั่ว ก็เลือกออกเอาครับ ก็ไม่เหนื่อยครับไฟต์นี้ไม่เหนื่อยเลย
ไม่เหนื่อยเลย
ใช่ครับ แต่ว่าเจ็บขา เจ็บมากครับ
แต่ว่าเจ็บขานี่มันเป็นเป็นเป็นช็อตยังไงฮะเตะไปทีแรกโดนเลย
จังหวะ ใช่เตะพี่เขาแบบ จังหวะเข้าดอกแรกแล้วก็โดนเจ็บเลยครับ เจ็บโดนศอกพี่เขา
อ๋อเตะไปโดนศอกเขา
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อมีหน้าล่ะ
แล้วก็ไม่อยากยกขาเลยครับ แต่ว่าแรงไม่หมดแต่ว่ามันมันยกไม่ได้ มันยกไปมันก็เจ็บ
เจ็บหน้าแข้ง
ใช่ครับ
แล้ววางแผนแล้วเจ็บหน้าแข้งแล้วเปลี่ยนแผนไหม
ก็คุมไปเรื่อยๆครับ ก็ออกโต้ไปเรื่อยๆครับ
อือหือ
ครับ ก็ไม่ได้ออกมั่วครับ ก็เลือกออกเอาครับ
อืมนะจนกระทั่งมาถึงในช่วงของยกที่สองยกสองนี่เราต่อยเปรี้ยงเขาเขาเขาซุดไปสองครั้ง
ใช่ ใช่ใช่ครับ
อ่าฮะ
จังหวะมาตรงแล้วก็ฮุกซ้ายครับ โดนปลายคางครับ ก็ลูกนี้ก็ซ้อมมาครับ
อ่าเป็นเป็นลูกทีเด็ดเลยว่างั้น
ใช่ครับ
ลูกนี้เข้าไปนี่มั่นใจขนาดไหนอะ
มั่นใจมั่นใจมากครับว่าจะน่าจะผ่านได้แต่ว่าก็ไม่ประมาทครับ เพราะว่าช่วงยกสามโดนก็วืบวืบวาบวืบวาบเหมือนเดิม โดนแล้วก็มึนเหมือนกันครับ
ก็บึนเหมือนงานเพราะว่าเขาเขาก็พยายามที่จะเร่งเหมือนงาน
ใช่ ช่วงกลางยกสามโดนหมัดพี่เขาก็
อ่าฮะ
มึนแบบเห็นดาวเยอะมาก
<laughs> เห็น
แต่ยังไม่ถึงขนาดต้องลงครับ
อ่าฮะจะว่าไปแล้วเนี่ยภาคหนึ่งกับภาคสองอันไหนมันยากกว่ากัน
ก็ภาคแรกยากกว่าครับ
ภาคแรกยากกว่า
ใช่ครับ
เพราะว่าไม่รู้จักพี่เขาเลย
ไม่รู้จักพี่เขาว่าพี่เขาจะมาแบบไหน
อ่าฮะ
ครับ
จนกระทั่งถึงภาคสองนี่เลยได้ทำการบ้านมาบ้างแล้ว
ใช่ครับ
แต่ก็ยังถือว่ายังยากอยู่อ่ะ
ยากครับ เพราะว่าพี่เขากระดูกประสบการณ์ดีกว่าเยอะครับ แล้วก็แข็งแรงด้วยครับ
เกรงไหม
ตื่นเต้นมากครับก่อนขึ้นเวที
ตื่นก็ยังตื่นเต้นอยู่
ใช่ครับ
โอ้ครับผมนะก็ยังตื่นเต้นอยู่ว่าอย่างนั้นนะครับกองเชียร์ของคุณศึกเล็กวันนี้มาเยอะมากเลย
ตื่นเต้น ครับมาเยอะเหมือนเดิมครับ
อยากจะบอกอะไรกับพวกเขาบ้าง
ก็ขอบคุณกองเชียร์ทุกคนที่มาช่วยเป็นกำลังใจให้ผมครับ ถ้าไม่มีพวกเขาก็ไม่รู้ว่าวันนี้ผมจะชนะได้หรือเปล่า เพราะว่ากำลังใจก็สำคัญที่สุดครับ
เราต่อยวันลุมพินีมากี่ครั้งละ
สามรอบแล้วครับ
สามรอบชนะหมดทั้งสามรอบเลย
ชนะหมดทั้งสามรอบเลยครับ
ตอนนี้วางแผนยังไง
ก็อยากจะต่อย ONE ลุมพินีไปเรื่อยๆครับแล้วก็ถ้ามีโอกาสก็อยากจะไปต่อย ONE ที่ต่างประเทศ แล้วก็เป็นแชมป์โลกเหมือนพี่ๆคนไทยครับ
โอ้ก็คือวันใหญ่ไปเลยว่างั้น
ใช่ครับ
นะฮะแล้วมวยไทยห้ายกนี่ยังไงฮะเลิกก็ยังหรือว่ายังไง
ยังครับก็แล้วแต่โปรโมเตอร์ครับ ถ้าจัดก็ต่อยครับ
อ๋อครับผมตามนั้น
ถ้าห้ายกนี่อยากชิงแชมป์ไหมฮะ
ก็อยากเป็นแชมป์อีกสักเส้นนะครับ
เวทีไหนดีครับน้อง
ก็ได้หมดเลยครับ
อืม
อืมฮะการการที่เป็นยอดมวยดาวรุ่งของทางสมาคมผู้สื่อข่าวกีฬาเกรงไหมฮะ
ยอดเยี่ยม ก็เก่งครับ เพราะถ้าผมแพ้ไปมีคนรอซ้ำเติมเยอะครับ
อืมเป็นอย่างนั้นอีก
ใช่ครับ เยอะมากด้วย
นะฮะแต่แต่ปีนี้ได้ได้ดาวรุ่งไปแล้ว
ครับ ครับ
ปีหน้านี่เล็งไปถึงแบบ
ยอดมวย
โอ้
อย่างนั้นเลยไหม
ใช่ครับ ก็มาเกินครึ่งทางแล้วครับตอนนี้ ก็ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ
คิดคิดว่าอายุสิบเจ็ดแล้วได้รางวัลเยอะขนาดเนี้ยมันมีความกดดันไหม
ก็มีครับ เพราะว่าอย่างที่บอกครับหลายคนถ้าแพ้ไปก็รอซ้ำเติมเหมือนน้องผมไปที่แล้วที่แพ้ไปครับ ก็โดนเยอะเหมือนกันนะครับ
โอ้น้องน้องชายโดนอะไรมั่ง
โดนทุกอย่างก็บอกว่า เจอของจริงเข้าไปก็เป็นแบบนี้เหมือนกัน แต่ว่าไฟนี้เขาก็บอกว่าจะมาน็อกผม
อืม
ทุกคนก็บอกว่าผมจะโดนน็อกครับไฟนี้ แต่ก็ทำให้เขาเห็นแล้วครับว่า มันไม่ง่ายเหมือนที่เขาคิดครับ
วันนี้พี่โกโก้นี่เขาสร้างความลำบากใจอะไรให้กับเราบ้าง
ก็หมัดครับ ก็มีหมัดมีศอกแค่นั้นครับ
อืมแต่วันนี้คือเรารัดกุมมากกว่าเดิมนะ
ใช่รัดกุมแล้วก็ไม่เหนื่อยเลยครับวันนี้
อืมคิดว่าถ้าไม่เจ็บหน้าแข้งยกแรกคิดว่าปิดบัญชีได้ไหม
ได้ครับ เพราะว่าผมเตะถีบไปพี่เขาก็มีอาการ แต่ว่าผมยกไม่ขึ้นนะครับพี่น้ำหนักก็เลยเบาไปหมดเลย
จุดนี้เลยนะ
ใช่
จุดที่เจ็บหน้าแข้งเลยนะ
ใช่เจ็บมากครับ
อ่าอ่ะฝาก FC ช่วยติดตามไฟต์หน้านะครับน้องชาย
ครับก็ฝาก FC ทุกคนช่วยติดตามขุนศึกเล็กไปเรื่อยๆครับ ก็จะทำให้ดีที่สุดครับ ขอบคุณครับ
ครับ